ครับทุกคนนะยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ครับเพจ RLANG CH หรือช่อง RLANG CH ครับ โอ้โหตอนนี้ตั้งแต่ผม stream นะครับผมนะระหว่างอยู่ในการ stream นะทุกคนนะครับผมนะได้มีคำถามมาถามผมนะว่าพี่ ดู ice wall เขายังไงพี่ดู kill เขายังไง เขาได้กี่ kill เขามียากี่กล่องเขามีระเบิดกี่ลูกเขามี ice wall กี่ลูกนะครับเขาได้กี่ kill เขา ได้ damage เท่าไหร่นะครับผมนะ คือนะ เกมอ่ะ มันอัปเดตมาให้แล้วครับมันมี ตารางนะครับทุกคนนะมันมีตารางขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมนะแต่ทุกคน ปรับไม่เป็นหรือเปิดใช้งานไม่เป็นนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปสอนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปสอนเลยว่ามันใช้งานยังไงครับผมไม่ยากเลยทุกคนนะครับนะ ก็มันอัปเดตมาให้แล้วนะคือแบบ ถ้าจะโกหกนะโกหกไม่ได้แล้วเพื่อนในตี้เราเฮ้ยเพื่อนกูยังไม่ได้ kill เลยเพื่อนเฮ้ยกูไม่มี ice wall เลยเพื่อนอุ้ยเนี่ยกูยังไม่มี damage เลยเพื่อนยากูไม่มีเพื่อน คือนะครับผมตอนนี้เพื่อนไม่สามารถนะ โกหกเราได้แล้วทุกคนนะครับเพราะว่ามันมีตารางให้ดูแบบครบเครื่องเลยไม่ว่าจะ kill assist damage ice wall ระเบิดยา คือเราสามารถดูของเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะ ง่ายๆทุกคนนะครับผมนะเพียงแค่ทุกคนดูคลิปนี้จนจบ เท่านั้นพอนะครับผมนะก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะทำคลิปบอกสำหรับใครที่ไม่รู้ครับนะเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับผมนะสำหรับตารางนะครับตารางนะ หาตารางนะ นี่ฮะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูว่าตารางอะไรเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมนะขึ้นมาแล้วนะนี่เลยครับผมนะตารางด้านบนหัวเราเลยนะครับคือตารางนะครับผมบอกนะคะแนนบอก kill บอก damage บอกบวก บวกอะไรวะบวกบอกลิ้นพันนะบอก ice wall เพื่อนยาเพื่อนระเบิดเพื่อนมีกี่ลูก นะ แล้วนะครับผมตั้งค่ายังไงมา ดูกันเลยครับผมนะเข้ามาที่นะครับผมนะการตั้งค่านะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ การควบคุมนะครับผมนะการควบคุมครับผมนะเราเลื่อนลงมาครับทุกคนเราเลื่อนลงมานะครับ นี่เลยครับผมนะ ตารางคะแนนโหมดทั่วไปนะครับผมนะตารางคะแนนโหมดทั่วไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมติ๊กเป็นเปิด ติ๊กเป็นเปิดนะครับผมแล้วประเภทการเข้าถึงตารางคะแนนโหมดทั่วไปนะ ทุกคนจะกดแตะได้ไหมกดแตะมันก็จะเด้งขึ้นมา หรือทุกคนจะกดแตะค้างมันก็เด้งขึ้นมา แล้วแต่ถนัดเลยนะครับผมแค่นี้แหละครับผมนะ ง่ายง่ายแค่นี้แหละครับผมกดแตะกับแตะค้างครับ ตารางคะแนนมันก็จะขึ้นมาให้แล้วครับทุกคนนะสำหรับใครที่ไม่รู้ครับ ไปเปิดได้เลยนะสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะครับผมรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม Free Fire ดีแล้วนะครับผมแล้วก็นะสำหรับใครที่ดูทางช่องทาง TikTok หรือช่องทางFacebook นะครับผมก็นะแท็กเลยแท็กเพื่อนเฮ้ยมึงมาดูมึงมาดูเพื่อนนี่นี่ตรงนี้เขาเปิดกันอย่างนี้มึงมาดูแล้วมาติดตาม RLANG CH ให้ด้วยทุกคนนะฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะทุกคนนะช่องจริงนะครับผมคนติดตาม 500 กว่าคน ช่องปลอมคนติดตามเป็นพันคนอันนั้นช่องปลอมช่องจริงต้อง 500 กว่าคนครับแค่นี้แหละครับง่ายๆครับผมนะเราก็สามารถดูของเพื่อนได้แล้วว่าได้กี่ kill ice wall กี่ลูกยากี่กล่องระเบิดกี่ลูก damage เท่าไหร่ assist เท่าไหร่ ง่ายๆแค่นี้ครับผมนะกดเปิดนะทุกคนก็เลือกเลยว่าจะเอาแบบแตะธรรมดาหรือจะแตะค้างแล้วแต่ถนัดเลยครับผมนะฮะก็นะอัปเดตให้กันรู้ครับผมนะทุกคนนะอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเล็กๆน้อยๆเราบอกกันเสมอ ไม่มีกั๊กครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีครับ